ลาบก้อย ยังแซ่บพี่น้องเอ้ย กินลาบกินก้อยมันจังมีโชคมีลาภเขาจะบอก มันกินลาบให้เยอะๆเรียกเอาลาภกับโชคเขาบอกลาภโชคโชคลาภ
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องฟ้าในรอบ ในรอบจักปีโอจักเดือนเนี่ย
สามเดือน
ในรอบสามเดือนพี่น้อง
ไม่
ฟ้าเจ้าช่วยโอกาสล้างหม้อไส้เลยบอก
แน่นอน
เออพี่น้อง
คนขี้เกียจล้างรถประหยัดน้ำด้วย
พี่น้องเบิ้งอันนี้ค่อยดีใจไร กันต้นมักต้นไม้ข่อยยังข่อยขึ้นที่งามคักบัดนี้ดอกม่วงข่อยได้ผลใหม่บัดนี้
ดินดินมันอ่อนเอาไปซื้ออันต้นมะมี่มาลงมัน
อืม ผลมากล่ะพี่น้อง
ไปซื้อต้นมะมี่มาลงต้นต้นมะม่วงต้นมะมี่เห็ดเป็นเห็ดเป็นหัวเลย
อืม
เห็ดเป็นรั้วบ้านเลย
เอาไม่ยังอีกท่านนี่
เป็นอะไรเป็นยังนะ
<laughs> หลับไปแล้วครับ
ฮะ
หลับ
เอาเป็นน้ำฝนภาวะรับ
เออเล่นน้ำฝนแม่เพิ่นให้เล่นเลยเพิ่นคืออยากเล่นไหล แหมพี่น้อง แม่กับลูกคู่นี่สมาคักเถอะเนาะบัดนี้เนาะ ได้ที่นอนใหม่ บ่ไปนอนทั้งเจ้าของเลยมานอนน้ำพออะไรบาดนี้
ห้องนี้มันได้เลยบอกก่อนสิบนอนห้องห้องนั้นไปนอนแต่กลางคืนพี่น้อง ห้องนี้ค่ะแม่ยังดอกกลางเว้นแล้วเขาหลับลมหลับฟิวทิวทัศน์นะ
มันข้างนอกพี่น้อง
เออ มันเหมาะเจาะแม่ห้องนี้พี่น้องค่ะ
ข้างนอกก็ตกยางแห้งเลย
เออฝน
สวัสดีจ้า พ่อกับลูกพาแม่เด้อพี่น้องเด้อ พาแม่เข้าเซเว่นอยู่ พาแม่ม่นมาซื้อปลั๊กไฟ มาซื้อปลั๊กไฟพี่น้องมาซื้อปลั๊กไฟไปเสียบทีวีโทรทัศน์เฮา เห็นพี่น้อง เซเว่น เซเว่นคำอาห้วนล่อแม่เพิ่นเข้าไปเซเว่นอยู่พี่น้อง เห็นอย่างน้อคลิปนี้น้อง
สิก้อยพี่น้องเอ้ย บ่าวเพชรว่าอยากกินไกลสลองเพิ่นว่า
บ่แม่นอันมันแบบว่า
จักสลอง
มันบ่คักคือเฮามาซอยเองแหมพี่น้องจังแต่ว่ามื้อนี้สิขอแบบฟักเนาะแม่เนาะ ให้สาวมนต์ฟักให้เด้อพี่น้องจะกินแบบ แบบว่าเฮาไปงานดอกงานอีหยังสินะ
อืม
บ้านเฮานะเขาเจ้าอยู่ฟักเอาเนาะ ซอยมาหลายเที่ยแล้ว
เนื้อสดสด
เนี่ยสดงาม ตับพี่น้องตับ
ชะออนมันอยู่หมกนี่พี่น้องเอ้ย
อืมเบิ่งเลียด เลียดเนี่ยป้าดแดงใจไปจะซื้อพริกมานำบ่แม่
ซื้อมา
เลียดแดงใจไว้เลย
ข้านขัว
ผักเข้าซัมมาปี
ขัวแล้วมันจามขึ้นหูขึ้นดัง
อืม
ไงบะเทือนนี่ลำทรมานเจ้าของอย่าเฮ็ดได้พี่น้อง
อืม อุดหนุนเข้าเจ้าเนาะ
แม่น
เป็นครัวไว้ถึงตลาดอยู่ หอมคือกันบ้านเฮานะ
บัดฉุกเฉินกับขัวคือกันนั่นแหละ
แม่
นี่ไปเห็นอยู่ตลาดห้าบาทสิบบาทก็ซื้อเอา
แบบนี้พี่น้อง เนื้อมันงามเนาะแม่เนาะ
งามเลยเนาะ
อืม ปานนี้สมพี่น้อง
ก้อย ก้อยส่ำนี้ก็พอ
แม่นนี่แหละ
ใจเครื่องในนำ
อืม ก้อยแบบเฮาเฮาเฮ็ดแบบบ้านนอกเฮา เขาเอิ้นก้อยงัวเนี่ยนะ ก้อยเหนียวกันคนเหนือเขาจะเอิ้นก้อยเหนียวงัว สามสิบกีบ โอ้ตับได้หลายเด้มัน ตับ โอ้ตับงัวตัวนี้ขี้แสบเลยเดี๋ยวมันก็รู้เลย คันเจียนเจียนคนหล่อนนึงสิคันเป็นเลี้ยวๆเลี้ยมๆนะมันสีนั่น คันเป็นนั่นแบบว่า เลี้ยวๆมันอยู่บ่แซ่คือแบบแกนๆแบบนี้เลยพี่น้อง แกนแบบนี้ก็สุดยอด ลาบอีสานบ้านเฮา ลาบแบบลาวๆเฮาเนี่ยขาดบ่ได้ก็คือ ใบมะกรูดเนี่ยนะพี่น้อง โรยเข้าไป อ๋อ ซอยผัก ผักเฮาก็มีหอมป้อม ต้นหอมเนี่ยขาดบ่ได้เลย แนวมัน เอาถิ่มจวดลง ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง พริก แป้งนัว น้ำปลา
อ่ะลืม ลืมแนวคมลืมแนวคม
ลืมแนวคม
ขาดไปได้เด้ออันนี้
มีวัว จวดหมดเลย โอ้
จวด
ได้หลายมื้อนี้เนาะ เปิดร้านได้เลย ยามมาแต่งเลือดเข้าไปมันก็สีงาม ข้อยมักแต่เลือดอยู่อีสานเฮาเนี่ยมัน สีงามอีหลีเลือดมัน ยาวลงไป โอ้ยสีสันงามอีหลีพี่น้องเอ้ย บุ้ง หม้อนี่ร้อยบาท
เลยบ่ได้ดอก
บ่ได้ซ้ำเลยเนาะ
ไปซื้อเขาบ่ได้
อืม
สองถุง ถุงละหกสิบบาท สองถุงก็ร้อยยี่สิบ
อืม
บางหม่องแปดสิบก้อยเนื้อ เขาบ่ได้ขายซ้ำกันเด้อ เอาซิมซิม
ไหนขอซิมดู ไหนเด้อพี่น้อง
บ่พอยัง
น้ำปลาเล็กน้อย น้อยเดียวได้ไหม อ๋อโอเคครับ สวัสดีครับพี่น้องมาบรรยากาศดีดีพี่น้องบรรยากาศฝน ฝนตกข้ามหัว
ความหัว
นะพี่น้อง
อากาศดีให้
ลาบเหนียว
แซ่บบ่ สุดยอดนะ ข้อยก็ว่าขอฝีมืออยู่นะเฮ็ดก้อยก็ได้
อืม
ขายได้อยู่ดอกเห็นว่าก็ได้ กิน ของหมัก
ลาบเหนียวมันแซ่บอีกแบบ
เนื้อมันสด
ครับพี่น้องครับ
เอากระเทียมมา
อืม
เขาว่า เขาว่าต้องกินกระเทียม ลาบก้อย ยังแซ่บพี่น้องเอ้ย กินลาบกินก้อยมันจังมีโชคมีลาภเขาจะบอก มันกินลาบให้เยอะๆเรียกเอาลาบกับโชคเขาบอกลาบโชคโชคลาภ
<laughs> มันก็บอกให้เราลาบเนาะ
คิดแบบใดให้ได้แบบนั้น ถ้าคิดว่าตัวเอง จนมันก็สิจนพี่น้อง
อืม
ต้องคิดว่ากูต้องรวยกูต้องรวยกูต้องมีกูต้องรวยแบบนี้พี่น้องค่ะ
หนทางฝนตกแต่เป็น ที่ยากแบบ
ทางเหนียว
อืม
เขาเรียกว่ากฎแห่งดึงดูดแปลว่าเขาเอิ้นกฎอย่างก็กฎแห่งดึงดึงดูดเราพี่น้อง มีบ่มีเงินแต่ว่าว่ามีเงินเรามีเงินเรามีเงิน
อืม
อันนี้คนบอกมาเด้อพี่น้อง
โอ้ยห้อง
มีคนบอกมา มี เอฟ ซี คนน่ะน้องมนต์ต้องเรียกว่าต้องมีต้องมีต้องมีเงิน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 แต่เฮาสิมีเหรอ บอกเอาไว้มี
เราบ่มีมันตะล่ำ
ถ้าว่าบ่มีแล้วมันมันมันสิ มันสิลุ่มเล่าสิเจ้าของ บ่มีก็ต้องมีต้องมีต้องมีต้องทำให้ได้ให้ได้แบบนี้นะทำนองนี้บ่หมายถึงว่าจะต้องมีมากมายอะนะ
อืม
เขาจะได้กินได้ใช้พลมลม
ลมดีเลย
ฝนตกแล้วพี่น้อง
ลมดีเลยพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินกัน
ฝนตกฝนตก มื้อนี้ค่ะอากาศดีดีบอกไว้เลยบ่หนาว อากาศดี มานากินข้าวไหมลูกกินโจ๊กไหม
ไปรู้มากครับ
บ่อยู่นั่นแหละเลอะเทอะฝนตกก็ต้องลงมา
ขอกินมือไหวขอโทษพี่น้อง
ซื้อ ซื้อโจ๊กมาให้อีหล่า เธอเป็นอยาก โจ๊กมานาน้อยกินโจ๊ก อร่อยดี
สุดยอดไหม
คอยเฮ็ดนะแซ่บอยู่แล้วบ่ผิดฟังดอก
ถามมัน
สาวคนเฮ็ดกับข้าวนะ ความสะอาดเป็นเลิศที่บอกให้ถึงหน้าตาสกปรกแต่ทำกับข้าวสะอาดนะจ๊ะ
อืม
อย่ามาว่าให้ค่อยนะจ๊ะค่อยทำกับข้าวสะอาดนะ ถึงตัวจะสกปรกแต่จิตใจสะอาดนะจ๊ะ ไม่ได้โสมงเด้อ
ตัวก็ไม่ได้สกปรกหรอก
สกปรกอยู่เบิดมือนะบ่อาบ
อืม
เอ้าก็มีคนหาว่าข่อยสกปรกเนาะเขามักเว้าให้ข่อย ข่อยก็เว้าแหละเขาเว้าตามเขา เขาว่าข่อยสกปรกเฮือนซ่านมกซก ไม่สะอาดสะอ้านเลยไม่เรียบร้อยเลย ข่อยบ่แม่นคนเรียบร้อย แต่จิตใจข่อยสะอาดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถึงตัวจะดำแต่ใจเราไม่ดำก็พอ
โอ้ตะกี้ก็บ่ได้ดำปานใดได้งามอยู่ได้ ตะกี้ก็หุ่นดีอยู่นะใส่หยังก็งามอยู่
คนเฮา โตดำแต่ใจบ่ดำนี่แล้ว
หญ้าเขาเริ่มขึ้นสิได้เสียหญ้าแล้วกัน
อืม
เอาหมักจกเอาไปฝนซะก่อนหมักจกมันบ่เข้า
อืม
ฝนตกละดินอ่อนละสิได้หาต้นมะม่วงมาลง
ความ อุดมสมบูรณ์กลับมาแล้วบัดนี้
เออ
อืม
จะได้เอาต้นมะม่วงมาลง วิพี่น้องบอกคือว่าน้องมนต์ก็ปล่อยให้ที่มันโล่งๆล่างๆเลย มันบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย อืม มันบ่มีน้ำบ่แม่นว่าบ่อยากปลูกดอกต้นไม้นั่น น้ำประปาน่ะมันใช้แบบ มันใช้บ่ทั่วถึงกันแหม ถ้าเฮาปลูกต้นไม้แบบว่า ถ้าเฮาทางเฮาใช้น้ำทางอื่นเพิ่นก็บ่ได้ใช้แบบนี้
อืม
อืมเฮาต้องแบ่งๆกันไปเพราะว่าบ้านเพิ่นเพิ่นก็บอกอยู่ว่าปลูกต้นไม้ก็ปลูกพออยากพอกินพอหดผักหดหญ้าแล้วบ่ให้ปลูกหลาย
เพิ่นแนะนำให้ผู้ใดอยากปลูกหลายก็เฮ็ดเจาะบาดาล
มิดนอกจากว่า ผู้เพิ่นมีเงินเนาะเจาะบาดาลเพิ่นมา บาดาลนี่ก็ ข่อยก็มันถ้าสิเว้ามันมันเกินความจำเป็นเพราะว่าน้ำมันก็พอใช้สำหรับครอบครัวน้อยๆของเฮาพี่น้องค่ะ
เออ
เออถ้าเฮาบ่เจาะบาดาลน่ะ เงินเด้พี่น้องใช้เงินเด้ค่ะเออ
อืม
เข้าใจเด้อค่ะเด้อ
อืม
เงิน อืมช่วงโควิดแบบนี้บอกไว้เลย
เซฟ
อืม save ได้ก็ save ยิ่งกับสงครามบ่ฮู้จักว่าสิมาฮอดเมืองเฮาหรือบ่ย้านอยู่เด้นี่ เบิ่งแล้วก็ขนคิงลุก อืม สงสัยคนก็สิตายดับเบิดในโลกไปนี่ละมั้ง
จะย่านโควิดดิ
แม่น โอ้
โควิดมันมีโอกาสหาย
แม่น สงครามนี่ที่ถ้าเกิดมาฮอดบ้านเฮาเมืองเฮาเฮ็ดจั่งใด อืม
รีวขึ้นคนแล้ว
โอ้ลี่เขาจบบ่ตายก่อนลี่นะ <laughs> นี่เว้าเรื่องจริงเด้เนาะพี่น้องเออ
อืม
เว้าความจริง แม่นหยังก็ระมัดระวัง เจาะบาดาลมันบ่ได้แม่นหมื่นสองหมื่นได้อยู่นี่ค่ะเว้าขึ้นสี่ห้าหมื่นพุ่น
อืม อืม
อ่า
แล้วเราความเลิกตื้น
เออ จะมาแต่ไส เราบ่เป็นคนรวย เราบ่ได้หาเงินได้มื้อหลายๆ
อืม
หาได้มื้อละสี่ห้าร้อย ได้มากอะค่าใช้จ่ายก็บ่แม่นน้อย
อืม
ค่าน้ำค่าไฟนี่ก็ค่าไฟยังบ่ได้ไปจ่ายอยู่ค่าไฟนี่พันกว่าบาทพุ่นเด้นี่
อือ
มื้ออื่นจังสิไปจ่าย
ไปไปอย่างเงี้ยมันเฮ็ดขี้ฮ้อน
เออว่าสิไปจ่ายเด้อมื้อนี้ชวนกันไปกับพี่วัน บ่ได้ไปซ้ำฝนตกห้ามหัว
นัดเพิ่นไว้ ยามมันมายามใดเขาก็บ่รู้มันล่ะ เลยบ่ได้ไป อืมอืม นายเบิ่งคนหน่อยอยู่รู้
เราเบิ่งการ์ตูนเราสิไปยากนำลาวจะได้ลงมาแล้วก็แถวนี้ก็พังเบิด
การ์ตูน การ์ตูน การ์ตูนบ่เล่น
สะเบิดของเฮือนนั่น ข่อยเมื่อยได้ โอ้ยมื้อแลงนอนมีแฮงแล้วบ่ฮ้อนแล้วพี่น้องลมเย็น อากาศดี แต่ว่าฮ้อนก็มันสิเอาแต่ยามมื้อแลงเด้อพี่น้องถ้าว่าอากาศร้อนๆมันสิเอาแต่ช่วง สองสาม ทุ่มแหละหลังจากสี่ทุ่มห้าทุ่มไปแล้วก็อากาศเย็นเปิดพัดลมก็นอนห่มผ้าพี่น้องใครอยู่
อืม เดี๋ยวเห็นอยู่เพิ่นไปอ่อนต้อนปลั๊กไฟถึงหัวเตียงมัน ลองเบิ่ง งามแท้เลยว่ะ อืม ลงเลยพี่น้อง ปลักแหลกก็แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ มันเข้าเนื้อเข้าเอี่ยมไหมปลักแหลก
หอมใบมะกรูดนำ
อืม อืม ตั้งนี่แกล้งกันนี่กันบ่แม่
อืม แจ้งเบิดหั่นละ
บ่ กองเข้าบัตรมัน โอ้ตอนนี้แม่
มื้ออื่นสิได้ปัด
สาวมนคือจัดแบบนี้
เฮ็ดแล้วนะกินแล้วนะ อิ่มกับลาบปลาลุง
เนาะ
ฝนตกอีกเด้อ มื้อแลงนี่ปิดหน้าตรงหน้าต่างเด้อ มันสาดเด้
ครับผม
รถข่อยเอาไปตากฝนเลยสะอาดเลย มอไซค์ข่อย
อืม
บ่ต้องล้างเลย มื้อแลงตกลงอีกแห้งเอี่ยม ประหยัด มาลูกหลานมากินข้าวมาแม่ป้อนข้าวมา
อืม อิ่มแล้วพี่น้อง ขอคิดมือขอโทษด้วยพี่น้อง อาจล้างมือจะไม่กินเขายังติดเดียว เกือบหมด ทำแบบนี้เหรอ ตอนไหนยำบ่ขาดลืดเลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณการที่ตามชอบใครขอบคุณขอบคุณกำลังใจที่ลุงป้ามีให้สวัสดีครับ